ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ผมก็งงว่าพี่พงษ์อ่ะเป็นพี่พี่พงษ์ใช่ไหมเป็นคนที่จ้างเขาคนละหัวละสามร้อยมารับน้องอ่ะผมตามตัวอยู่คนจ้างอยู่เนี่ย
ก็ใช่ไงไม่เขาบอกว่า เห็นมี ช่องหนึ่งเขาขิงว่าอะไรนะเขาแซะว่า เฮ้ยเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ของศิลปินเกาหลีทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วเราชนกลุ่มชนกลุ่มน้อยไปเนียนๆกับเขาว่าอย่างเงี้ย
เออหนูไม่รู้เห็นอ่านอยู่ อืม
<laughs> กูยังจะตีกับเขาอยู่เลย <laughs> ไปเนียนกัน
ก็เลยบอกว่าให้ดู
แม่งเอ้ย
ตะกี้ที่ห้อง ที่ห้องแม่บิวก็เลยบอกเขาว่าก็ให้ดูที่อายุนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ากลุ่มของ กลุ่มของ เอฟ ซี ศิลปินเกาหลีน่ะเขารวมกันทั้งกลุ่มแล้ว อายุรวมกันน่าจะไปถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นแค่นั้นเอง
เออใช่
แต่กลุ่มของน้องอันอันเนี่ยอายุรวมกันสิริอายุรวมกันเมื่อวานน่าจะไปถึงยุคจุลศิกเนี่ยฮะ
เออ
<laughs> ใช่ถูกนะครับ
ก็ดูจากรูปก็รู้แล้วว่าคนไหนเป็น เอฟ ซี ใครก็ดูจากรูปจากคลิปไปเห็นแล้วว่ามีแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าทั้งนั้น
เออ
มัดมัด
เอฟ ซีใครเขาจับกลุ่มอยู่กันเป็นกลุ่มของเขาสิ
อืม
มัดอายุรวมกันตรงนั้นน่ะยังไม่ได้เท่าแม่กูห้าคนเลยแม่กูห้าคนก็อายุเลยแล้ว
อืม
จริง ให้มัดอายุรวมกันมาเลยตรงนั้นน่ะ เจอแม่เจอแม่แม่กูไปให้
อ๋อน้องฝากประชาสัมพันธ์นะฮะเพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานน้องได้รับคำแนะนำจาก เพื่อนที่เป็น host ชาวจีนนะครับผมตอนที่น้องเอา
อืม
ตอนที่น้องเอาไอ้พวก เอ่อ ดอกดอกที่ทำจากเงินพวงมาลัยที่ทำจากเงินให้เพื่อนดูนะครับเพื่อนบอกว่าโอ้ย คุณกลับจากเมืองจีนมาคุณ คุณได้เงินอะไรนะเขาเรียกว่าคุณได้ของรางวัลเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นคุณ ก็กลับบ่อยๆสิกลับทุกอาทิตย์มาอย่างงี้
งามไส้แล้ว
เพื่อนๆก็เตรียมตัวด้วยนะฮะ
อืม
กลับจีนแล้วมาใหม่เงี้ยเหรอ
เหมือนน้องจะเหมือนน้องจะรู้สึกว่าน้องจะ โอเคกับไอเดียนี้ด้วยนะครับผม
อ๋อน้องน้องโอเคครับแต่ว่าแม่แม่คงจะไม่โอเคหรอกครับ
อีกหน่อยก็คือทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์มีนัดกันที่สุวรรณภูมินะฮะ
ทุกวันศุกร์เจอกันที่สนามบินเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่เจอกันที่สุวรรณภูมิก็คือ
แต่ ใช่
ผ่านไปสักสามเดือนก็น่าจะเริ่มมีอ่ะผ่านไปไม่ถึงสามเดือนสักสองเดือนก็น่าจะเริ่มมีปลาหมึกมีหมูกระทะอะไรมาตั้งขายแล้วนะฮะ
อืม อืม
กลายเป็นตลาดนัดวันศุกร์ไปเลยนะฮะ
ใช่แต่แต่น้องต้องไอ้นี่นะน้องก็ต้องทำใจนะบอกกับน้องไว้ล่วงหน้าแล้วไม่ต้องตกใจนะถ้าในแบงค์เป็นโดเรมอนบ้างเป็นชินจังบ้างเป็นจูเรนเจอร์บ้างอะไรเงี้ย นะครับไม่ต้องตกใจนะ
มันมันจะค่อยๆจางไงแรกๆก็จะเป็นแบงค์พันอย่างเงี้ยหลังๆก็จะเริ่ม
เมื่อวาน เมื่อวานไม่ เมื่อวานแม่อิ๋วไปส่งน้องถึงถึงนู่นใช่ไหม เมื่อวานแม่อิ๋วไปส่งน้องใช่ไหมฮะ
ส่งส่งน้องใช่ไหม
อืม
เอาเรื่องจริงหรืออะไรพี่พงษ์
เรื่องจริงเรื่องจริง
พี่พงษ์ ไปส่งไปส่งส่งให้พี่แจน
อ๋อไม่ เห็นเห็นสายรายงานว่าน้องขึ้นรถปุ๊บนี่คือแกะเงินมานับเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แบ่งกันเลยค่ะมีค่าค่าตรงค่าตัวเรียบร้อยอ่ะ
อ๋อ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ดื่มน้ำเมื่อวานนะฮะเดี๋ยว
หนูนี่แหละค่ะหนูคนแรกเลยค่ะ
น้อง ไม่เป็นไร อันนี้ไว้แล้ววางแผนไว้แล้วแก้ปัญหาล่วงหน้าไว้แล้วถ้าน้องกลับเที่ยวหน้านะครับผมก่อนหนึ่งวันจะเอา ถังสีฟ้าสองพันลิตรนะฮะ ไปตั้งไว้ให้ใครจะดื่มจะอาบตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะจะเอาแก้ว แก้วมีหูครับผมมัดไว้สักสิบกว่าอันนะฮะเผื่อกันโดนขโมยด้วยนะฮะ
อืม
เพิ่มเพิ่มสักสี่สิบบาทได้ไหมล่ะขอน้ำแข็งกักสักแท่งไหม
อ๋อได้ได้ได้น้ำแข็งที่เขาเล่นสงกรานต์อ่ะได้อยู่
เออเออขอขอเพิ่ม
เออพี่พี่
ได้อยู่
อีกสักสี่
ใส่น้ำแข็งให้สักหน่อยนึง
เออเพิ่มอีกสักสี่สิบบาทนะขอน้ำแข็งกัก
อืม
ได้ได้ได้ผ่านแล้วก็เดี๋ยว
สักหน่อย
น้ำแข็งอ๋อเดี๋ยวไปเอาถังผสมปูนที่บ้านหวังอื้อๆมาก็ได้ครับผมขอยืมขอยืม
ให้เบสอะขับ
น้ำแข็งใส่แล้วก็แช่เย็นๆไปเลย
ให้เบสขับเวฟมาส่งก็ได้
ส่วนใคร มีอุทัยทิพย์ก็มาบริจาคได้นะครับผม
เอออุทัยทิพย์นะหอมหอมอย่างเงี้ยได้อยู่พี่ ปวดกราม ปวดอะไร แล้วนี่มีคนเขาไม่เอ็นเขามามารีวิวด้วยนะว่าน้ำพี่พงษ์อ่ะบางบางอันก็จืดบางอันก็หวานบางอันก็เฝื่อนเฝื่อนตอนหัวต้องช่วงต้นไหลอ่ะเขารีวิวกันใหญ่เลยนะ
ก็มันมีบางช่วงถ้าพี่พงษ์ช่วงนั้นกินสับปะรดบ่อยก็จะออกหวานละมั้ง
<laughs> น้ำอะไรอ่ะ
ก็น้ำพี่พงษ์
น้ำพี่พงษ์แจกเมื่อวานเนี้ยเขากินรสชาติไม่เหมือนกันสักคนเลยเมื่อวานเนี้ย
เซรั่มเหรอนั่น
เขาบอกกันอยู่
อันนั้นเซรั่มแล้วที่ที่เต้ยพูดถึงเป็นเซรั่มเซรั่ม
ถ้าช่วงไหนถ้าช่วงไหนพี่พงษ์เครียดสูบบุหรี่จัดอ่ะก็จะออกเฟื่อน
มีขมคอด้วยเหรออ่ามีคนบอกขมคอด้วยเห็นไหม
เฟื่อนขม
เนี่ยแล้วหนูไม่ได้กินหนูก็เลยรีวิวไม่ได้ไง
ก็ถ้า
ไม่ได้กิน
ถ้าช่วงไหนสูบบุหรี่จัดมันก็จะออกเฟื่อนขมอะไรเงี้ย
อืมเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
มีช่วงที่แบบติดขัดไหมออกแต่ลมอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็มีนะถ้าถ้าถ้าแบบขวดที่สี่ขวดที่ห้าไปแล้วอ่ะก็เริ่มอื้อๆแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
เริ่มหูอื้อๆไม่ได้ยินเสียงรอบนอกแล้วนะ
โอ้ยหิวน้ำขึ้นมาทันทีเลย
เอ ไอไม่รู้เอ ไอไม่รู้ เมื่อวานปล่อยคิวเร็วไปปล่อยคิวอะไรนะคาดเคลื่อนไปสิบห้านาทีไม่งั้นตอนแจกน้ำให้คุณตันเป็นคนถือออกถือออกมาแจกเองนะ
อืม นี่แล้วคุณตันนี่เราจ้างมาหรือเปล่าเนี่ยพี่
คุณตันเหรอ
อืม พี่จ้างมาหรือเปล่าหนูถามจากใจเลยเนี่ยหนูงงไปหมดเลยนะอยู่มันจังหวะมันโบ๊ะบะมากเลย
เอาเขา ปล่อยคิวเองปล่อยคิวเองใช่
อืม
มาแบบโบ๊ะบ๊ะมากเลยมาถึงเอาซีนไปหมดเลย
ใช่
ดีนะไม่ออกมาพร้อมน้องถ้าออกมาพร้อมน้องว่าคนก็น้องกูจะยืนงงๆอ่ะไอ้ใครวะ <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วเล่นใหญ่ไงเอาคุณตันมาแจกมาใส่
ก็คือ เผลอๆน้องลงเครื่องมาน้องลงเครื่องมาได้งานเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วแล้วคือเล่นใหญ่พี่พงษ์เขาเล่นใหญ่ไงเขาเอาคุณตันมาแจกค่าหัวหน้างานเลยอ่ะคือแบบแจกเลยอ่ะแจกคนละพันคนละห้าร้อยเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่อ๋อเขาคงเห็นช็อตนั้นหรือเปล่า อีกอีกบ้านนึงเขาคงเห็นช็อตนั้นหรือเปล่าก็เลยหาว่าจ้างมาอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ ก็ถ้าถ้าคุณตันมาเจอน้องพอดีก็รู้ว่าเอ้ยน้องคนนี้เริ่มดังในไทยก็อาจจะมีนะ อิชิตันกลิ่นหมาล่าอะไรเงี้ย
<laughs> มันจะไหวไหม
ได้อยู่พอได้ซ่าซ่าลิ้นไงอิชิตันกลิ่นหมาล่าอะไรเงี้ย
อิชิตันกลิ่นองค์หญิงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
ได้ความรู้สึกเหมือนนั่งกับคู่รักอยู่ในร้านเฮอร์ตี้เหลา เงี้ย
ฮะ เพื่อที่เรา คุยกันถึงเรื่องไหนบ้างครับ ก็ไอเรื่องเผาก็ไม่อยากเผาน้องแล้วนะเพราะวันนี้ไปเผามาเยอะแล้ว
อืม
ไปเผามาเยอะเลยเหรอตายแล้ว
ใช่ฮะ เนี่ยเขากำลังจะ กำลังจะคุยกันอยู่ว่าเอ่อพอน้องกล้าที่จะออกมาพบปะประชาชนแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวภายในปีนี้น่าจะ จัดแฟนมีตกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แฟนมิตร อ่าพี่พงษ์ลองไอ้นี่มาแล้วกัน ไปช่วยได้
ดีนะก็เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวคุยกัน
พูดถึงเรื่องนี้พี่พงษ์เมื่อเมื่อวานมีพี่หน่อยอ่ะเป็น เอ็ม วี พี ผมนี่แหละแกทำเกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า
อืม
มีวิธีทำให้น้องแบบทำได้ถูกต้องเลยครับแบบจ่ายภาษีสรรพากรอะไรเขาบอกรับยินดีให้คำปรึกษา คือพี่หน่อยอ่ะ ทำแบบได้ถูกต้องเลย
ก็ดีนะ
เพราะว่าพี่เขาให้นามบัตรเรามาอยู่เนาะแม่เนาะพี่หน่อยพี่หน่อย เขาเป็นเกี่ยวกับการเงินอย่างเงี้ยเลยครับ
อืม
ไม่คือ
ดีนะเพราะว่า น้องยังเด็กอยู่น้องน่าจะยังไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ มันจะมันจะได้ถูกต้อง
แต่เที่ยวนี้น้องเอากระเป๋าอะไรมาเยอะเลยนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พี่นี่ไง เนี่ยที่ออกมาช้าเนี่ยแหละ
น่าจะ น่าจะขนมา น่าจะขนมาหมดบ้านอ่ะ
เนี่ยที่ออกมาช้านี่แหละนี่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 ทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
โมแต่เคลียร์ตรงเนี้ยแหละ
ไม่ใช่ขน ไม่ใช่ขนมายันเสื้อผ้าพ่อเสื้อผ้าแม่แล้วเหรอนะ
เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัวแต่เคลียร์ตรงเนี้ยที่ออกไปช้าเนี่ยเก้าใบ
อ๋อในนั้นพลุทั้งนั้นเลยพลุไว้จุด
อ๋อใช่เออมีหน้าทำไมมันติดไอ้นั่นมาไอ้ paper shoot อะนะ
เออเนี่ย อ่า
paper shoot เหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
เก้าใบอ่ะเอามา
เก้าใบนี่คือ
เลยออกไปช้าขอโทษขอโทษด้วยโมแต่เคลียร์กระเป๋าเก้าใบนี่อยู่
อ๋อไม่ใช่เขามีภารกิจต้องซ่อมเขามีภารกิจต้องซ่อมบ้านไงมันต้องใช้เวลานานหน่อย
อืม
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นแค่กระเป๋าผู้กันนั้นน่ะ
กระเป๋าผู้กันใช่ ยังจะมีวัสดุอีก
นี่ผู้กันกับสีนิดนิดหน่อยหน่อยๆอืมเครื่องมือซ่อมบ้าน ซ่อมรูไม่ใช่ซ่อมบ้านซ่อมรู
วัสดุอีกแล้วก็สีอีก เดี๋ยวต้องมีชิปปิ้งสีมาอีกประมาณสองพันแกลลอน
อืม
แล้วก็จะมีทีมวิศวกรตามมาอีกประมาณเหมาลำอ่ะเช่าเหมาลำอ่ะ นั่นเฉพาะทีมวิศวกรนะ
อืม เพราะว่าเขาไม่เขาไม่เล่นี่ไงเพราะถามว่าทำไมต้องมาเยอะขนาดนั้นน่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ เลยบ้านก็สร้างครอบครัวเลยอะไรเงี้ย ก็เลย
ใช่
เยอะ
ไม่ไม่ตะกี้ก็ขยี้อยู่ห้องแม่บิวอยู่ว่าก็คือน้องพยายามจะ ก็คือ มันต้องทำสัญญาใช่ไหมว่าโอเคตกแต่งภายในระยะเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
น้องน่าจะทำสัญญาไว้ปีหนึ่งอะ
อืม
ระยะเวลาการตกแต่ง
อืม
ก็คือถ้าเลทจากนั้นมันต้องเสียค่าปรับใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่พี่
แต่ว่า วงในรายงานมาว่า คือยังไม่ทันเริ่มตกแต่งน้องก็พร้อมเสียค่าปรับแล้วอะ
โอ้โห กากาผิดสัญญาเลยใช่ไหมน่ะ
กาผิดสัญญาเลย
เหรอ
เออปรับตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเหรอหรือหรือยังไงถาวรหรือระยะสั้น
ไม่แล้วน้องตอนนี้น้องตอนนี้น้องอายุยี่สิบห้าใช่ไหมน้องก็จะดึงแบบ สร้างไปสักสามถึงสี่ปีพอถึง พอถึงตอนนั้นน่ะน้องก็จะมา โทษหวังอื้อๆแล้วว่าเนี่ย ฉันมัวแต่ทำบ้านซ่อมบ้านให้คุณโฟกัสอยู่แต่ตรงเนี้ยฉันไม่มีเวลาไปหาแฟนอะไรเลยคุณต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋ออันนี้น้องไม่ได้น่าจะวางแผนซ่อมบ้านแล้วล่ะถ้าแนวนี้มาแนวหวังสร้างครอบครัวแล้วล่ะ
ใช่มัน มันคือการวางแผนระยะยาว
นี่วางแผนสร้างครอบครัวนะพี่มันไม่ใช่สร้างบ้านนะอันเนี้ย
ระยะยาวระยะยาววางแผนชีวิตเขาเรียกวางแผนชีวิต
อืม ก็ไปโบยให้ไงว่าเขา
อ๋อ
คือมัวแต่มาซ่อมบ้านให้เขาจนเขาไม่มีเวลาไปเจอใครอะไรเงี้ย
อ๋อฉันสูญเสีย
อืม
ไม่มีเวลาเปิดเปิดใจให้ใคร
อ๋อฉัน ฉันสูญเสียโอกาสที่ฉันจะต้องไปเจอเนื้อคู่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่แล้วอายุฉันก็ล่วงเลยมาเนี่ยใกล้ๆสามสิบแล้วคุณต้องรับผิดชอบนะอะไรเงี้ย
แล้วฉันอยู่ตรงนี้นานจนฉันก็รู้จักแค่คุณอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ มันคือการปู story ไงไม่เห็นเราเอากระเป๋ามาแปดเก้าใบขนาดนั้น
อ๋อ
อืม
อืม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 
คนล็อกคนล็อก ปีหน้าไม่ต้องดู
อะไรอะไรจะขนาดนั้นวะหน้า
เป็นตุเป็นตา เป็นตุเป็นตาอะไรแกของมัน
คุณเหมือนเคยดู
มันนี่มันมีมันมีมันมีหลักฐานแกจะมาเป็นตุเป็นตาเลยฉันลืมยืนคอยเนี่ยจนฉันต้องไปเคลียร์ไอ้กระเป๋าเนี่ยเนี่ย
อืม
เอ้ยหน้าหลักฐานมีไหมเนี่ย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 เก้าใบนะเอ้ยนะ
เนี่ยจะเป็นตุเป็นตาตรงไหน เออ ไหน
เนี่ยอยู่ท้าย
นี่มัน
เนี่ยเหรอ
รถคอกอยู่ท้ายรถคอกพี่พงษ์อ่ะ
กระเป๋า นี่มันกระเป๋า
เออเนี่ยพี่พงษ์พี่พงษ์อ่ะจริงๆพี่พงษ์มา
ทหารไม่ใช่เหรอเขาจะไปออกรบที่ไหน
พี่พงษ์อ่ะมา
น้องจะไปออกรบที่ไหนครับสีนี้ สีนี้มันสีทหารเนี่ย
เออ แน่นทุกใบแล้วเนี่ยพี่พงษ์เอารถคอกมารับกลับไปให้นี่ไง
แม่อิ๋วได้ถามไหมว่าเขาแบกอะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นนะ
เคลียร์กันอยู่
หรือเขาไปรับเสื้อผ้ามือสองมาขายหรือเปล่า
มาม่าปลากระป๋องเนี่ยยืดไป
เขาแบกความหวังมาเพื่อหวังจะ
อ๋อแบกความหวัง
เออ อืม
อ่าเพื่อมาจะมาซื้อใจใครสักคนอะไรเงี้ย
แบกพุมาเลยนะ up level เหรอ up level เหรอแบกพุมาเงี้ยจุดได้อย่างเงี้ย <laughs> อยู่นี่
แบกพลุแบกอะไรนะเสบียง
เออเสบียง
ใช่ แบกอะไรนะไอถุงชาไอถุงชาไข่มุกมั่งผงไข่มุกผงชาเขียว
ของไข่มุก
ไม่ไม่กำลังคิดว่าน้อง กลับเมืองจีนแล้วไปเอาถุงยังชีพเขามาหรือเปล่า เห็นเขาแจกแล้วก็ ขนของเขามาหมดงี้หรือเปล่า
เออ ตายตายตาย พี่พงษ์มาทีไรพาขำตลอดเลย
ใช่พี่พงษ์เป็นคนเล่นนะเต้ยแค่ตามน้ำนะครับมีอะไรไปลงที่พี่พงษ์นะพี่พงษ์ชอบ
แต่เป็นห้องไม่อิ๋วนะครับผมลงที่เจ้าของช่องได้เลย
มาเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ